ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรายังคงอยู่ที่นี่วัดศรีชุมกับบรรยากาศของวันมาฆบูชา
ค่ะ
น้องปุ๊กกี้ก็อยู่ที่นี่น้องเป้ช่วยเรานะคะสนทนากับพระอาจารย์เจ้าวาด เมื่อวานนี้เราได้สนทนากับพระอาจารย์เจ้าวาดวัดศรีชุมนะคะซึ่งท่านก็เมตตาบอกสอนเราว่าการที่เราชาวพุทธมีหลักการสามประการนะคะนั่นก็คือการละความชั่วการทำความดีการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ละชั่วกับดีนั้นเหมือน เป็นสิ่งเดียวกันคือพอละชั่วดีก็ปรากฏอยู่แล้วนะคะและการละชั่วทำดีนั้นมันเป็นใจของพวกเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็นพื้นฐานที่อยู่ข้างในอยู่แล้ว
ทีนี้สิ่งที่จะขอโอกาสพระอาจารย์ในวันนี้ก็คือ จิตบริสุทธิ์เจ้าค่ะทำจิตให้บริสุทธิ์ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ เมตตาบอกเราก่อนหน้านี้แล้วว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์นั้นก็คือจิตว่าง ไม่ได้ว่างเปล่าแต่ว่างให้รู้ว่าเรากำลังนึกคิดอะไรกำลังรู้สึกอะไร วันนี้ก็ต้องขอโอกาสต่ออีกสักวันเจ้าค่ะ
ว่าเรื่องของการพัฒนาจิตนั้นมันเป็นหน้าที่โดย เราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในเชื้อชาติใดศาสนาใด ในฐานะที่เราดำรงความเป็นมนุษย์อยู่ เราก็จะต้องพัฒนาซึ่งจิตของเราไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ เมื่อพัฒนาแล้วก็ต้องรักษา รักษาจิต มีพัฒนามีรักษา นี่พูดถึงเรื่องของจิตว่างนี้มีประโยชน์อย่างไร และจิตว่างนี้ทำด้วยได้วิธีไหนได้บ้าง แต่มาภาพก็สรุปง่ายๆว่า เรื่องของการฝึกปฏิบัติ ที่ส่งผลโดยตรงของมนุษย์เนี่ยคือความทุกข์และความสุข ทุกขเวทนาและสุขเวทนา ทุกขเวทนาไม่ใช่มีแต่ทางกายเท่านั้นนะ ทุกขเวทนาทางจิตก็มี สุขเวทนาทางจิตก็มี เมื่อเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนา ทั้งทางกายและทางจิตนี้มนุษย์จะรับรู้ได้โดยตนเองเรียกว่าปัจจตัง ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ คือรู้ว่าตัวเองนั้นทุกข์ รู้ว่าตัวเองนั้นสุข นี่ตัวรู้นี่แหละ คือจิตว่าง คือสติ นะฮะ ถ้าเราไม่รู้เรียกว่าอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ เมื่อไม่รู้แล้วเรียกว่าขาดสติ จิตไม่ว่าง จิตฟุ้งซ่าน จิตสับสน แล้วก็เกิดทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ต้อง อ่า เขาเรียก ต้องอยู่ในอบาย นะ จิตต้องอยู่ในอบาย อบายในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องมีรูปแบบว่ามีไฟมาลายกัน มีนรก หรือว่าเป็นภพภูมิที่มันต่ำ แต่อบายในขณะที่เรากำลังดำรงชีวิตอยู่นี่แหละ คือความทุกข์ร้อนที่เราเกิดขึ้นมาในขณะที่เราทำจิตให้ไม่ว่าง นั้นญาติโยมทั้งหลายจะยกตัวอย่างการกำหนดรู้ว่า สมมุติ ง่ายๆ คนที่มีจิตว่างหรือเรียนรู้ความเป็นจิตว่างนั้น จะอาศัยสติเป็นตัวกำกับ สิ่งใดเห็นกำหนดรู้เห็นแล้ววางสิ่งนั้นลง ตรงข้ามกับคนที่ไม่ได้กำหนดรู้ คนไม่ได้กำหนดรู้นั้นจะมีอยู่สองอารมณ์ อารมณ์ที่หนึ่งคือรัก เมื่อเห็นสิ่งหนึ่งรักแล้วก็กอดรัดไว้ เมื่อกอดรัดไว้ก็ไม่ยอมปล่อย เหมือนแม่ประหนึ่งเสมือนว่ารักลูกมาก ตื่นเช้ามาเจอหน้าลูกทุกวันก็กอดลูกหอมลูกแล้วก็บอกว่ารักลูก ปรากฏว่าลูกเรียนจบ จะต้องไปใช้ชีวิต ในการพัฒนาชีวิตตัวเองต่อไปสร้างอาชีพต่อไปตื่นเช้ามาไม่เจอลูก ไม่ได้บอกรักลูกเหมือนเดิม ไม่ได้กอดลูกเหมือนเดิม ไม่ได้หอมลูกเหมือนเดิม เรียกว่าอะไร เรียกว่าตัวเองนั้นได้ยึดติดอัตตาเกิดขึ้น แล้วก็เกิดความทุกข์ ไอ้ตัวเนี้ยนะไม่ได้เตือนตัวเองเลย ทุกวันนี้พยายามที่จะมุ่งเน้นว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่ารักแบบไม่ถูก คือรักแบบขาดสติ อันนี้เขาเรียกว่ายึดติดนะ ประการที่สองก็คือชัง ชังก็คือ ไม่ชอบหรือว่าไม่รักหรือว่าเกลียดก็ได้ นะฮะอันนี้ไม่มองเลย นะฮะไม่ไม่ เหมือนกับเราไม่ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบบุคคลนี้ไม่ชอบคำพูดนี้นะฮะเหมือนกับ พ่อแม่ซึ่งฟังแต่เพลงที่ตัวเองอยากจะฟังลูกก็ฟังแต่เพลงที่ตัวเองอยากจะฟังเมื่อลูกเปิดเพลงพ่อแม่ได้ยินก็ไม่ชอบก็คือไม่ฟังปิดเดี๋ยวนี้สั่งให้ลูกปิด อย่างเนี้ยแล้วเช่นเดียวกันพอเห็นพ่อแม่เปิดเพลงลูกก็เดินหนีแล้วเพราะไม่ชอบฟัง เรียกว่าเกลียดก็ไม่เข้าใกล้เลย นะอันนี้ทำให้เกิดความทุกข์ได้ทั้งสองอย่างคือรักแบบยึดติดกับเกลียดแบบยึดติด ทำให้เกิดทุกขเวทนาคืออัตตาเกิดขึ้นทั้งสองประการ แต่การปฏิบัติจิตว่างนั้นจะสอนให้เราไม่เลือกที่รักมักที่ชัง คือไม่เลือกที่รักมักที่ชังนี้เห็นว่าสภาวะทั้งปวงเมื่อเช้าก็พูดไปครั้งหนึ่งว่า โลกธรรมทั้งแปดประการนั้นเป็นธรรมคู่โลก ไม่ว่าปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ต้องประสบ หนึ่งความสุขสองความทุกข์ ใช่ไหมฮะสามคือลาภสี่เสื่อมลาภห้ายศหกเสื่อมยศ เจ็ดสรรเสริญแปดนินทา แปดประการนี้เป็นธรรมคู่โลกพุทธเจ้าทรงเรียกว่าโลกธรรม ถึงเราปรารถนาก็ต้องพบไม่ปรารถนาก็ต้องพบ เมื่อต้องพบอยู่แล้ว เราต้องมีสติไปกำกับรู้ อ่านี่เจอหน้าลูกทุกวันนะ วันนี้เราเจอกันนะลูกพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเตือนตัวเอง คำว่าเตือนตัวเองนี้คือเตือนสติให้รู้ว่าเราจะต้องพบต้องพรากกันแน่นอนมันเป็นโลกธรรม วันนี้มีคนชื่นชมยินดีเราวันหน้ามันไม่ยั่งยืนนะคำชื่นชมของคนบุคคลนี้อาจจะแปรเปลี่ยนได้มันเป็นธรรมดา มันเป็นโลกธรรม เรารู้ตัวเองนี่เมื่อรู้ตัวเองเตือนตัวเองอย่างนี้สม่ำเสมอจิตมันก็เกิดการปล่อยวางไม่ใช่ว่าเราอยากจะปฏิบัติทีนึงถึงวันมาฆะข้าพเจ้าจะมาปฏิบัติรักษาศีลทีนึง มันไม่ได้มันน้อยเกินไปมันช้าเกินไป เหมือนเราสะสมกิเลสทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที แล้วเราจะมาแก้ปัญหาแค่วันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาจะมาเวียนเทียนทีนึงหรือว่ารักษาศีลสักทีนึง ไม่มีประโยชน์ ซึ่งน้อยมากเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ มาปฏิบัติกันก็ดี ต้องลงสู่ชีวิตประจำวัน ฝึกจิตตัวเองให้ว่างกำหนดชีวิตประจำวันนี่แหละโยม ตื่นเช้ามาก็กำหนดเลยว่า วันนี้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีชีวิตนี่เตือนตัวเอง นะ คือเตือนตัวเองให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม วันนี้เดินได้ พรุ่งนี้อาจจะเดินไม่ได้ นะ วันนี้พูดได้ พรุ่งนี้อาจจะพูดไม่ได้ มันไม่ใช่คำไม่เป็นมงคล สิ่งเหล่านี้เป็นมงคลทั้งนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีสติล้วนแต่เป็นมงคล อะไรก็ตามที่ทำให้เราขาดสติล้วนแต่เป็นอัปมงคล เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมเตือนตัวเองด้วยตัวของตัวเอง เขาเรียกว่าเคยได้ยินคำว่าเจ้ากรรมใช่ไหม เจ้าก็คือตัวเองนี่แหละ กรรมคือการกระทำ เจ้าแห่งการกระทำคือตัวของเรา สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ทำให้จิตเราสงบได้ไม่ใช่หลักธรรม แต่เป็นตัวของเราตั้งอกตั้งใจรักษาศีลเจริญภาวนากันเหมือนเดิม รู้สติรู้ตัวทั่วพร้อม กำหนดรู้ตั้งแต่เรามีอิริยาบถหลัก อิริยาบถย่อยใช่ไหมฮะ อิริยาบถหลักก็คือยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถย่อยก็คือเราทำกิจกรรมต่างๆ ทำงานก็ทำอย่างรู้มีสติ มนุษย์มีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือสตินำอารมณ์ สองอารมณ์นำสติ อารมณ์เนี่ยเป็นปากทางของกิเลสทั้งปวงโยมต้องเข้าใจนะ ยินดีก็เป็นปากทางของกิเลส ยินร้ายก็เป็นปากทางของกิเลส การไม่ยินดียินร้ายคือการรักษาสตินั้นเป็นปากทางของปัญญา นั้นญาติโยมทั้งหลายอยากจะให้จิตว่างเรียกว่าวิมุตติเนี่ยคือหลุดพ้นจริงๆเนี่ย โยมจะต้องไม่เลือกที่รักมักที่ชัง พอเห็นคนไม่ชอบก็กำหนดรู้ว่าอ๋อนี่คืออาการของจิตเราซึ่งเป็นปกติธรรมดา เพราะบางคนนั้นไม่ชอบอารมณ์นี้ของตัวเองเลย ไม่ชอบอารมณ์ของตัวเองว่าตัวเองไม่ไปชอบไม่ชอบคนอื่นไงฮะ เพราะเราไม่เราเกลียดคนนี้ แต่เราไม่อยากเกลียดเขา แต่เราละความเกลียดไม่ได้สักที จริงๆจะละได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้สร้างความเกลียดขึ้นมา มันเป็นอารมณ์ มันเป็นธรรมชาติ ที่เรียกว่าธรรมดาที่มีอยู่ในธรรมชาติ นั้นเราก็กำหนดรู้อาการเกลียด พอกำหนดรู้อาการเกลียดแล้วก็วางอารมณ์นั้นลง
เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าที่จริงแล้วธรรมะอันลึกซึ้งไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย อยู่ข้างใน การเรียนรู้การทำงานของจิตใจของเรานี่แหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสติที่จะอารักขา
ใช่ค่ะ
จิตของเรานะคะ นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำและทำได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่น วันนี้ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระอาจารย์เจ้าอาวาสที่ได้บอกสอนให้เราในวันนี้เราจะระลึกได้ก็คือการมีสติของเรานั่นเองนะคะที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของเราเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นรายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะเราจะยังอยู่ที่สุโขทัยค่ะสุโขทัยมีอะไรดีๆให้เราไปได้รู้อีกเยอะนะคะวันนี้ลาค่ะแล้วกลับมาใหม่กับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังสวัสดีค่ะ
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน